สวัสดีครับ ผมตุลจากthatul channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามนะครับสำหรับเกม Alien World นะครับก็เป็นคำถามที่จะพบบ่อยนะครับในกลุ่มของ Alien World Thailand นะครับวิธีการเล่นเกมผมทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับแล้วก็ได้ผลการตอบรับดีมากเลยครับตรงนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่มีคน inbox มาบอกนะว่าได้ไอเทมดีๆหรือว่าอะไรดีๆ จากเกม Alien World เนี่ยบางคนทำเงินไปเป็นหมื่นนะแล้วก็มาขอบคุณทาง inbox ก็ตรงนี้ก็ยินดีด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันนะครับสำหรับคำถามที่พบกันบ่อยมากๆนะครับในเกม Alien World นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับ คำถามแรกนะครับที่ทุกคนถามกันบ่อยมากนะครับก็คือเอาเงินออกไปยัง Binance ยังไงนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว target สุดท้ายของเราเนี่ยมักจะไปอยู่ที่ Binance นะครับเพราะว่า ตัว Binance เนี่ยก็มันเป็นตลาดใหญ่เนาะแล้วก็มีตลาดมีกระดานซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ วิธีการโอนไป Binance ครับมี 2 วิธีการใหญ่ๆด้วยกันนะครับวิธีแรกคือเก็บ TLM นะครับให้ได้100นะครับจากนั้นก็ Teleport นะครับตัว TLM เนี่ยไปยังตัว MetaMask MetaMask คืออะไร MetaMask คือตัวนี้ครับ MetaMask คือกระเป๋าตังค์ที่จะอยู่บนคอมของเรานะครับซึ่ง วิธีการใช้ MetaMask เนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ยากเกินศึกษาครับคุณสามารถสมัครแล้วก็ติดตั้ง MetaMask เนี่ยในตัวของเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับแล้วก็คุณก็จะมี wallet นะครับอยู่ในเครื่องคอมของคุณนะครับแต่วิธีการนี้มีข้อแม้ว่าคุณจะต้องมีขั้นต่ำคือ100 TLM นะครับ จากนั้นนะครับคุณก็ไปตรงที่เว็บ Teleport นะครับ ตรงเว็บ Teleport เนี่ยก็คือต้องอธิบายนิดนึงนะครับว่าตัว wax Wallet เนี่ยมันอยู่บน chain ของ etherium นะครับแต่ว่าใน Binance เนี่ยถ้าคุณจะเอา TLM ของ WAX เนี่ยเข้าไปใน Binance เนี่ยมันอยู่ในของ Binance Smart Chain ครับหรือ BSC นะมันอยู่คนละ chain กันดังนั้นนะครับคุณจะต้องใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า Bridge นะครับหรือว่าสะพานนะครับซึ่ง Bridge ของตัว Alien World เนี่ยมันคือ Teleport เนี่ยครับเข้าเว็บตรงที่ว่า teleport.alienworlds.io นะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทุกอย่างนะครับไว้ใน description นะครับ พอมาถึงหน้า Teleport นะครับคุณก็ทำการล็อกอินนะครับ ก็เลือกทางซ้ายนะครับเป็น Wallet Cloud นะครับส่วนทางขวานะครับก็ ถ้าคุณติดตั้งแล้วก็เข้าใน MetaMask เรียบร้อยแล้วนะครับคุณก็กดล็อกอินนะครับคุณก็จะสามารถล็อกอินได้แล้วนะครับซึ่งตรงนี้ สิ่งที่ควรระวังที่สุดนะครับ MetaMask นะครับต้องเลือกเป็นBinance Smart Chain ก่อนนะครับถ้าคุณเลือกเป็น Mainnet นะครับหรือว่าเป็น chain ของ Ethereum นะครับคุณจะเสียค่าแก๊สแพงมากๆนะครับค่าแก๊สคืออะไรค่าแก๊สคือ fee นะครับหรือว่าค่าบริการนะครับค่าแก๊สเนี่ยเราจะต้องเสียทุกครั้งนะครับในการทำ transaction อะไรก็ตามนะครับถ้าคุณเลือก etherium นะครับคุณจะต้องเสีย ตัวค่าแก๊สเนี่ยขั้นต่ำคือประมาณ100 บาทถึงประมาณ800 บาทนะครับขึ้นอยู่กับ network ตอนนั้นมันว่างหรือว่า มันไม่ว่างครับ ถ้าไม่ว่างคุณจะเสียค่าก๊าซฟรี ถ้ามันว่างคุณก็เสียขั้นต่ำคือ100กว่าบาท ซึ่งมันแพงมากๆนะครับ ดังนั้นนะครับคือคุณต้องเลือกเป็น Binance Smart Chain ก่อนนะครับ ก็คือให้เลือกให้มันอยู่ตรง Binance Smart Chain คุณจะเสียค่าแก๊สแค่ 005 BNB นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมีข้อแม้อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือตรง MetaMask ของคุณเนี่ย คุณจะต้องมี BNB ติดไว้อยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 0.01 BNB นะครับ เพื่ออะไร เพื่อเป็นค่าแก๊สในการรับเงิน 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ในการโอนจากตัว MetaMask เนี่ยเข้า Binance เนี่ย คุณจะต้องมีเสียค่าแก๊สอีก 0.005 นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคุณเตรียมไว้ประมาณ 0.02 0.03 BNB ไว้ใน MetaMask ของคุณเนี่ยจะปลอดภัยกว่า ขั้นต่ำในการโอน BNB จาก Binance เนี่ยมาอยู่ที่ตัว MetaMask เนี่ยจะอยู่ที่ 0.1 BNB นะครับ ซึ่งราคามันก็ตกอยู่ที่ประมาณ 1,600 บาทนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นนะครับ คุณวิธีการเนี้ยคุณต้องเป็นคนที่ใช้ตัว MetaMask อยู่แล้ว คุณก็จะสะดวกกว่านะครับ แล้วก็คุณก็จะเสียตังค์ในการโอนออกมาใน MetaMask เนี่ยมันน้อยกว่า วิธีการครับพอ teleport เสร็จแล้วนะครับ กด transfer ไปปุ๊บ มันก็จะโอนเงินเนี่ยจากตัว TLM เนี่ยเข้าสู่ TLM ของ Binance นะครับ จากนั้นพอคุณ transfer เรียบร้อยแล้ว คุณก็จะได้เงินน่ะมาตรงที่ MetaMask ใช่ไหม แล้วคุณก็โอนเงินจาก MetaMask เนี่ยก็กดส่งตรงในส่งตัวเหรียญของตัว TLM เนี่ยไปยัง Binance อีกทีหนึ่งนะครับ ก็แค่นี้ก็จบกระบวนการคุณก็จะได้รับตัว TLM อยู่ใน Binance แล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการแรกนะครับ ส่วนวิธีการที่2นะครับ ก็คือคุณต้องผ่านตัวกลางอื่นอีกทีหนึ่งครับ ชื่อว่า KuCoin นะครับ KuCoin นะครับ ก็เป็น wallet นะครับ แล้วก็เป็นกระดานเทรดเนาะ แล้วก็แต่ว่า volume ของมันเนี่ยอาจจะน้อยกว่า Binance แต่ว่าความจริงแล้วคุณสามารถเก็บตัว คุณสามารถขายผ่านทางตัว KuCoin ได้เลยนะครับ ความจริงแล้ว KuCoin เนี่ยมันก็มีตัวการขายแบบ P2P เหมือนกันนะครับ ซึ่งคุณจะเอาเงินออกจาก KuCoin ยังไงครับ ก็วิธีการออกนะครับก็คือ 1นะครับ คุณเปลี่ยนจาก TLM นะครับ มาเป็น WAXP ให้หมดก่อนนะครับ การเปลี่ยน TLM มาเป็น WAXP เนี่ยทำไงนะครับ มันก็จะมีกระดานเทรดนะครับสำหรับเปลี่ยน TLM นะครับ ให้กลายเป็นตัว WAXP นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไปให้นะ ก่อนอื่นคุณก็ connect wallet ก่อนนะครับ ก็ connect cloud wax cloud wallet เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้พอ connect เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมียอด wax และยอดตัว TLM ของคุณขึ้นมานะครับ ถ้าคุณจะซื้อ อันนี้ก็ใช้งานเหมือนกระดานเทรดนะครับ ถ้าคุณจะซื้อนะครับ คุณก็ใส่ราคาไปนะครับ ราคาดูตรงนี้นะครับถ้าคุณอยากได้ตรงราคาตลาดเลยก็ 1.702 นะครับ ก็ใส่ไป 1.703 เผื่อมานิดนึงนะครับ แล้วก็ amount เนี่ยคือคุณจะขายกี่ TLM นะครับ สมมุติขาย 1 TLM ก็ใส่ไป 1 TLM นะครับ มันก็จะบอกมาว่าคุณจะได้ WAX เท่าไหร่นะครับ แล้วก็กดสั่งออเดอร์ไปนะครับ ออเดอร์คุณก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าหาก ตัวราคาที่คุณให้เนี่ยมันถึงราคาที่เขามีคนขายนะครับ ตรงออเดอร์ที่เปิดไว้ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ตัว WAX ก็จะเข้ามาที่กระเป๋าตังค์คุณอัตโนมัตินะครับ จากนั้นนะครับพอคุณได้ WAX แล้วเนี่ย คุณก็เข้ามาที่ wallet ของตัวเองเนี่ยคุณก็จะมี WAX อยู่ใช่ไหม จากนั้นนะครับคุณก็ send หรือว่าส่งตัว WAX ของคุณเนี่ยไปยังที่ KuCoin นะครับ ก็ไปสมัคร Account ให้เรียบร้อย ผมไม่แน่ใจว่าต้องยืนยันตัวหรือเปล่านะ แต่ว่าก็ลองสมัครกันดูแล้วกัน เพราะมันก็เป็นการสมัคร wallet ง่ายๆเหมือน Binance หรือว่าตัว Bitkub เลยนะครับ ก็คุณก็กด send ครับ แล้วก็กดตัว WAXP นะครับ แล้วก็เลือกจำนวนเงินที่ใส่นะครับ ตรงนี้จะเลือกเป็น US ดอลลาร์ก็ได้ หรือว่าเลือกตรงตัว WAXP ของคุณก็ได้นะครับ เช่นตรงนี้คุณจะส่ง 3 ครับ กด next ไปนะครับ Enter WAX Account นะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่ตัว KuCoin ได้เลยนะครับ ตัว KuCoin เนี่ยมันรองรับตัว Account ของ WAX อยู่นะครับ ก็สามารถส่งไปยังตัว KuCoin ได้เลยครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่คุณไม่ต้องเก็บให้ครบ100 TLM แล้วก็สามารถส่งได้เลยนะครับ ก็กด next แล้วก็ส่งไปนะครับ ก็ตรงนี้ เมื่อคุณได้เงินจาก KuCoin แล้วนะครับ คุณก็จะได้เงินเป็นWAXP อยู่ใช่ไหม คุณก็เอาเข้าตารางเทรดนะครับ ก็ให้ไปเทรดเป็น USDT USDT เป็น stable coin นะครับ ราคาของ USDT เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 ดอลลาร์นะครับ คือมันจะไม่ขึ้นมากกว่านั้น หรือลดลงมากกว่านั้นนะครับ พอคุณเปลี่ยนเป็น USDT เสร็จแล้วเนี่ย คุณสามารถโอน USDT เนี่ยจาก KuCoin หรือคุณอาจจะเปลี่ยนคุณอาจจะเปลี่ยนเป็น BTC หรือว่า Bitcoin เลยก็ได้นะครับ แล้วก็คุณก็อาจจะเก็บตัว Bitcoin ไว้อย่างนั้นก็ได้ หรือว่าคุณจะได้ USDT เสร็จแล้วเอา USDT เนี่ยส่งไปยังตัวBinance ของคุณก็ได้นะครับ คือพอมันเข้ามาใน KuCoin แล้วเนี่ย คุณสามารถโอนแบบ กระเป๋า wallet ทั่วไปได้เลยนะครับ คือโอนเข้าตัว Binance แบบวิธีปกติได้เลย คุณก็จะได้เหรียญ USDT เนี่ยเข้าที่กระเป๋า wallet ของ Binance ของคุณ อันนี้นะครับก็คือวิธีการเอาเงินออกนะครับ ซึ่งพอมันเข้า Binance แล้วครับ คุณก็จะขายวิธีการไหนก็แล้วแต่คุณนะครับ คุณจะขายแบบ P2P ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเทรดแล้วก็เป็นตัว BNB หรือเป็นBTC แล้วก็เก็บไว้ในBinance ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลย คำถามที่2นะครับที่พบบ่อยนะครับ เล่นหลายจอได้ไหม จะโดนแบนไหม เอาจริงๆแล้วเนี่ยใน Discord ทางการเนี่ยของตัว ของตัว Alien Worlds เขาบอกชัดเจนนะครับว่าคุณจะโดนแบนก็ต่อเมื่อ 1 คือคุณ run bot นะครับ ถ้าคุณ run bot หรือ auto click นะครับ คุณจะโดนแบนนะครับ อย่างที่ 2 คือ use multiple account นะครับ in the same device นั่นก็คือเปิดหลายจอมีโอกาสโดนแบนครับ ก็คือเขาบอกว่าเขาจะแบนนั่นแหละ แต่ว่าแบนจริงหรือเปล่านี้อีกเรื่องหนึ่ง เพราะอะไรตรงนี้เพราะว่า 1 คือไอเทมของคุณอยู่ใน wallet พอมันเป็น NFT เนี่ยไอเทมคุณอยู่ใน wallet หมายความว่า ถึงตัวเกม มันแบนคุณ แต่ว่าตัว wallet ของคุณยังอยู่ คุณสามารถโอนย้ายเงินใน wallet เนี่ยไปยัง account ใหม่ได้ จากนั้นก็ ค่อยเล่นใหม่ ถ้าเขาแบน IP คุณก็สามารถเปลี่ยน IP หรือว่า ใช้ตัว VPS ในการหลบเลี่ยงได้นะครับ ก็ตรงนี้ ผมมองว่าถ้าโดนแบนให้เขาไปก็ไม่เป็นไร สามารถโยกย้ายทรัพย์สินได้อยู่ เพราะทรัพย์สินมันอยู่ใน wallet มันไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เกม หมายความว่าเกมอ่ะไม่สามารถ แบนคุณได้นะครับ ส่วนต่อมาเขาบอกว่าขุดทั้งวันทั้งคืน โดยที่ไม่หลับไม่นอน ตรงนี้ก็มีโอกาสโดนแบนได้นะครับ และเขาก็บอกว่าเขาจะไม่มีการ unban ให้ปฏิเสธในการ unban ทุกกรณีนะครับ คือถ้าโดนแบนแล้วคุณจะทำอะไรไม่ได้เลย สำหรับการแบนที่ผมเห็นนะครับ ก็คือคุณจะขุดได้น้อยมากครับ คือ 0.0001 etherium นะครับ ก็อันนี้เป็นวิธีการแบนของเขานะ คือคุณยังสามารถเข้าไปในหน้าจออะไรต่างๆได้อยู่ เพียงแต่ว่าขุดได้น้อยมากนะครับ ก็อันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับ ก็ตรงนี้ คุณจะทำอะไรก็รับผิดชอบ Account ของตัวเองนะ เพราะว่ากฎเขาพูดมาแบบนี้เนาะ แต่ว่าถ้าใครยอมรับความเสี่ยงได้ ก็ลุยครับ ข้อต่อมานะครับ ถ้าคุณเล่นๆไปเยอะๆเนี่ยคุณก็จะเห็นอยู่อันหนึงนะครับ ก็คือเขาบอกว่า CPU เต็มหรือ RAM เต็มนะครับ CPU กับ RAM ตัวนี้คืออะไรนะครับหนึ่งคือ ต้องแยกก่อนว่า CPU ตัวนี้เป็น CPU ของ wallet ไม่ใช่ CPU ของคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ CPU ของคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยใช้ในการขุดเหมือนกันนะ คือถ้าคุณเปิดหลายๆจอเนี่ย ตัวเว็บเบราว์เซอร์มันจะกินตัวสเปคของCPU เยอะพอสมควรนะครับอย่างกับคอมของผมเนี่ยคือถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยผมเปิด 3 จอ ก็ CPU 100%แล้ว ก็ทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันทำงานช้าลงนะครับ ก็แต่ว่าถ้าสมมติคอมเนี่ยถ้ากับเครื่องหลักของผมเนี่ยใช้Ryzen 7 เนาะมันเป็นตัว 8 core 16 thread ซึ่งมันมี CPU ค่อนข้างเยอะ ตัวเนี้ยผมเปิดประมาณ 7 จอมันยังไม่ค้างนะครับ ก็ใช้ CPU ไปประมาณ 30%เอง ตรงนี้ก็คือถ้าสเปคคุณสูงนะครับ คุณสามารถเปิดหลายจอได้เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าสเปคต่ำก็อาจจะทำให้ CPU ของคุณเนี่ยมันเกิน maximum นะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือ RAM นะครับ ถ้าคุณเปิดใน Google Chrome เนี่ยมันกิน RAM คุณเยอะมากๆนะครับอย่างกับคอมผมเนี่ย ผมเปิด 7 จอเนี่ย แรมผม 32 เนาะมันก็กินไปประมาณ 70%ก็ถือว่ากินเยอะพอสมควรเลย สำหรับการใช้Chrome ประมาณ 7 จอเนี่ย ก็ดังนั้นนะครับ อย่างแรกคือเป็น resource ของเครื่องของคุณนะครับ คือจะขึ้นอยู่กับการ เปิดหลายจอ ซึ่งตรงนี้มีผลกับการ mining นะ คือ ตอนที่คุณกด mine เข้าไป คุณจะเห็นว่ามันโหลดช้า ถ้าสเปคคอมของคุณเร็วเนี่ย คุณจะสามารถโหลดได้ไวขึ้น และที่สำคัญ อันนี้ที่ผมเจอมานะ ก็คือตรงในส่วนของ captcha คือถ้าสมมุติคอมคุณสเปคสูง ตอนทำ captcha คุณเนี่ยจะโหลดไวมากเลย ซึ่งผมลองทำกับในโน้ตบุ๊กของผมนะ ซึ่งในโน้ตบุ๊กเนี่ยก็สเปคไม่ได้ขี้เหร่นะ แต่ว่าโหลดช้ากว่าในคอมตัว PC ของผมเยอะมากๆนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นเรื่องของสเปคคอมนะครับ กับการเปิดหลายจอกับการขุดนะครับ ก็คือสเปคมีผลนะครับ อย่างที่ 2 ตอนที่คุณขุดอยู่ คุณก็จะเห็นว่ามันจะบอกว่า CPU exceed นะครับ หรือว่าตัว CPU เนี่ยมันเต็มทำให้คุณกดเคลมไม่ได้ CPU ตัวนี้ไม่ใช่ CPU ของเครื่องคอมคุณนะครับ แต่เป็น CPU ของ wallet ผมต้องบอกก่อนว่า ปกติแล้วเวลาการทำ transaction ต่างๆ เนี่ย ระหว่างตัว smart contract เนี่ย คือถ้าสมมุติคุณใช้ MetaMask เนี่ย คุณจะต้องหรือว่าคุณใช้ BSC Chain เนี่ย คุณจะต้องเสียค่าแก๊ส ก็คือทุกๆ ครั้งที่คุณกด accept หรือว่าคุณตกลงหรือว่ากดทำอะไรก็ตามเนี่ยกับ Smart Chain คุณจะต้องเสียค่าแก๊สอยู่ที่ 0.005 BNB หรือประมาณ 8 บาทประมาณนั้นต่อ1 transaction นะครับ แต่ว่าตัว wax Wallet เนี่ย มันไม่เสียค่า fee ครับ คือมันจะไม่มีค่าแก๊สนั่นเองในการทำ transaction ต่างๆ ความจริงแล้วเนี่ย เวลาคุณกดขุดหนึ่งครั้ง หมายความว่าคุณทำหนึ่ง transaction นะ กับตัว smart chain คุณต้องเสีย ความจริงแล้วคุณต้องเสียค่า fee แต่ตัว wax Wallet เนี่ยเขาทำระบบขึ้นมาเป็นระบบresource ขึ้นมา ซึ่ง resource คุณดูตรงไหน คุณดูได้จากตรงนี้ครับ ถ้าเวลาคุณเข้าตัว wax Wallet เนี่ย คุณกด resource ดู มันก็จะบอกว่าคุณใช้ CPU เท่าไหร่ คุณใช้เน็ตเท่าไหร่ คุณใช้ RAM เท่าไหร่ ตัว wax Wallet เนี่ย มันจะ ทุกๆ ครั้งที่คุณทำ transaction มันจะไปดึง resource จากตัว wallet ของคุณมาใช้ ซึ่งถ้า CPU เต็ม 100 หรือ RAM เต็ม 100 คุณจะไม่สามารถทำ transaction ใดๆได้ ก็ตรงนี้คือพูดง่ายๆคือ คุณไม่เสียตังค์ในคุณไม่เสียค่าแก๊ส แต่ว่าคุณจ่ายค่าแก๊สเป็น resource ของตัว wallet เอา ซึ่งตัว resource เนี่ยมันมีโอกาสเต็มได้ วิธีการที่จะทำให้ไม่เต็มนะครับ วิธีทำก็คือคุณจะต้อง stake ตัว WAXP เข้าไปในตัว resource นะครับ พี่ยังไงอย่างแรกคุณก็ต้องไปแลก WAXP มาก่อนนะ ก็คือไปดูตรงต้นคลิปนะครับ หรือว่าใช้เนี่ยนะใช้ตัวลิงก์ในการเปลี่ยน tlm เป็น WAXP มานะครับ จากนั้นนะครับคุณก็กด stake นะครับ ก็โดยที่กดตรง resource แล้วก็ถ้า CPU เต็มคุณก็stake ที่ CPU แต่ว่าถ้า RAM เต็มคุณก็ stake ที่ RAM นะครับ ก็เลือกตรงนี้นะครับ เลือก CPU net หรือ RAM นะครับ สมมติตรงนี้มันเกินCPU เต็ม คุณก็เลือก CPU นะครับ ตรงนี้ stake เท่าไหร่ดี ความจริงแค่1 wax ก็พอนะครับ1 wax ก็สามารถใช้ได้แบบสบายๆแล้วคือแทบจะไม่เต็มในรอบที่2นะคืออย่างกับผม stake ไปประมาณ3 wax นะครับ ก็ครั้งเดียวแทบไม่ต้องใช้อีกเลยนะครับ ก็ใส่ค่าไปนะครับ แล้วกด stake ไปนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะให้ confirm transaction อะไรไปนะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับ คุณก็ CPU คุณก็จะลดแล้ว แล้วคุณก็สามารถเล่นต่อได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการเติม resource นะครับ การ staking เนี่ยคุณไม่ได้เสียอะไรนะ คุณสามารถเอาเงินที่คุณ stake เนี่ยเอามาคืนได้นะครับ โดยที่คุณเข้ามาตรงที่ staking reward นะครับ คือการ staking เนี่ยคือมันเป็น decentralized financial หนึ่งนะครับ หรือว่า DeFi อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเอาเงินของเราเนี่ยเข้าไปลงทุน เขาจะให้ reward หรือว่าให้ดอกเบี้ยกับเรามานะครับ ในการที่เราเอาเงินเนี่ยไป stake ในระบบนะครับ ถ้าผมต้องการเอาเงินออกเนี่ย ผมสามารถตัวกดเคลมออกมาได้นะครับ เพียงแต่ว่าคุณต้อง stake ให้ครบ 72 ชั่วโมงก่อนนะ คุณถึงจะถอนออกมาได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกคือถ้าคุณไม่ได้อะไรมากนะครับ คุณ stake ไปแค่1 wax นะครับ คุณก็ได้ resource มาทำอะไรเยอะแยะแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ stake ไปน้อยๆก็พอครับ 1-5 wax ก็พอนะครับ ไม่ต้อง stake เยอะนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ resource เต็มนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็ที่เพื่อนๆถามกันเยอะนะครับ ก็คือเรื่องของไอเทมนี้จะราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ไปที่ Marketplace ของตัว wax นะครับ ก็คือ Atomic Market นะครับวิธีการเข้าง่ายๆนะครับ ก็เข้าไปตรงที่Decentralized App นะครับ หรือว่า dapp ตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าตรง Atomic Market นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือก Alien Worlds นะครับทางซ้ายนะครับ Collection ตรงนี้ผมขอนิดนึงนะครับ ก็คือเวลาคุณจะซื้อขายนะครับ คุณควรจะกด only whitelist NFT นะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือเพื่อยืนยันว่าNFT ของเราที่ได้เนี่ยเป็น NFT ของเกมจริงๆนะครับ แล้วก็ NFT ทุกครั้งที่คุณซื้อหรือคุณขายนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องดูตรงนี้นะครับ ดูตรงมีเครื่องหมายเช็คถูกนะครับ ซึ่งตอนนี้ในกลุ่มเนี่ยมีคนต้องซื้อขายแลกเปลี่ยนของปลอมมาแล้วครับ ตรงนี้ Alien World ตรง World เนี่ยเป็น VVORLD อย่างเงี้ย คือมันเป็นรูปเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ของที่เอามาใช้จริงได้นะครับ ตรงนี้ควรระวังนะครับ ดังนั้นกด only whitelist NFT ไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ จากนั้นนะครับให้เข้าไปที่ตรงนี้นะครับทางขวานะครับ ให้ใส่ตรงคำว่า lowest price นะครับ เพื่อดูราคาต่ำสุดที่ตอนนี้มีคนขายนะครับ เราจะได้ประเมินได้ว่าของของเราเนี่ยราคาต่ำสุดเท่าไหร่นะครับ จากนั้นก็ search ชื่อครับ ก็เอาชื่อไอเทมของเรามาใส่นะครับ อย่างเช่นตัว ผมดู NFT ของผมนะStealth Mercenary นะครับ ก็เอามาใส่อย่างนี้นะครับ มันก็จะ search ราคาต่ำสุดของราคาตลาดให้นะครับอย่างตัว Stealth Mercenary เนี่ยอยู่ที่ 0.3 0.13 นะครับ ก็อยู่ที่60 WAX ก็อยู่ที่ประมาณ 3 บาท ประมาณนี้ก็ตามนี้นะครับ ก็เป็นวิธีการดูราคาสิ่งของนะครับ ที่เขา list อยู่ในตลาดนะครับคำถามต่อมานะครับก็คือเพื่อนๆถามมาว่าใส่ไอเทมซ้ำยังไงนะครับ วิธีการใส่ไอเทมซ้ำนะครับ ก็คือคุณจะต้องเข้าไปตรงที่ตัวบล็อกของ wax blog ก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ใน description นะครับ จากนั้นนะครับพอคุณมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยให้คุณมาเปลี่ยนตรง account ตรงนี้นะครับ เป็น account ของคุณนะครับ ก็ copy account ของเรามานะครับ จากนั้นมาใส่ตรงในช่อง account นะครับ จากนั้นตรงช่อง item นะครับ วิธีการใส่นะครับ กระเป๋าของเราเนี่ยจะมี 3 ช่องใช่ไหมคือมันจะมี 4 ช่อง ช่องแรกคือเป็น land นะครับ ก็คือเราเลือกใน map เลย แต่ว่าตัว back เนี่ย ถ้าสมมติคุณจะใส่ไอเทมซ้ำเนี่ย มันจะใส่ไม่ได้เนาะ ถ้าคุณอยากจะใส่ไอเทมซ้ำเนี่ย คุณก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จากนั้นก็เอา ID ของตัวไอเทมแต่ละไอเทมมาใส่นะครับ วิธีการใส่ก็คือคุณจะต้องใส่ปีกกาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่เครื่องหมายคำพูดนะครับ สมมติคุณใส่ 3 อย่างที่มันซ้ำกัน คุณก็ต้องใส่ 1 2 3คุณก็ต้องทำ3ช่องนะ จากนั้นนะครับ คุณก็ไปที่ไอเทมของคุณนะครับ กดที่ไอเทม คุณจะเห็น ID อยู่ คุณเอา ID ของไอเทมอ่ะแต่ละชิ้นนะครับ เอามาใส่นะครับ คือคุณต้องใส่ให้ครบ 3 ชิ้นนะ คุณก็ใส่ 1 ชิ้นนะครับ สมมติจะใส่ตัวนี้ ก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็จะใส่ไอเทมชิ้นที่ 2 คือตอนนี้ผมไม่มีตัวพลั่วอันอื่นแล้วนะครับ ก็ถ้าสมมติคุณมีพลั่วอีกอันหนึ่งคุณก็กดที่พลั่วอีกอันหนึ่งสมมติอันนี้เป็นพลั่วแล้วกันเนาะ ก็กดที่ ID ที่ 2 นะครับ แล้วก็เอาใส่นะครับ แล้วก็กดมีพลั่วอันที่ 3 สมมติอันนี้เป็นพลั่วอันที่ 3 นะครับ ก็กดcopy ID มานะครับ แล้วก็เอามาใส่ในบล็อกเหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับก็ submit transaction นะครับ มันก็จะให้คุณ Connect กับ Wallet นะครับ พอ Connect กับ Wallet เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะให้ Submit Transaction อีกทีนะครับ ให้กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าคุณทำถูกต้องแล้วนะครับ ข้างล่างมันจะเขียนว่า confirm นะครับ จะเป็นแถบสีเขียวๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องมาใส่ใน wax block นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แต่วิธีการทำทำแบบนี้เลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับ อีกคำถามหนึ่งเนี่ยที่ถามกันบ่อยนะครับว่า ตัว land นะครับ ที่มันเป็นสีทองทองสีเงินเงินเนี่ยมีผลกับการขุดไหมนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยเป็น land เป็นแบบ Epic นะครับ หรือว่าเป็นสีทองสีม่วงนั่นเอง ต้องบอกก่อนว่าตัวสีของการ์ดของ land เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการขุดเลย ไม่ว่าคุณจะขุดตัว land สีที่เป็นสีแบบธรรมดานะครับ หรือว่าคุณจะขุด land สีม่วงเนี่ย คุณมีโอกาสของเนี่ยขึ้นอยู่กับค่า stat ของ land นั้นอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่ง stat ดูอะไรได้บ้างนะครับ ซ้ายบนคือกำลังขุดนะครับ คุณยิ่งมีตัวค่านี้เยอะนะครับ คุณก็สามารถขุดได้ TLM เยอะนะครับ ซ้ายบนคือ TLM ขวาล่างคือ NFT นะครับ ยิ่งมีเยอะคุณจะยิ่งมีโอกาสได้ NFT เยอะนะครับ ซ้ายล่างเนี่ยเขาอธิบายว่าเป็น proof of work reduction นะครับ ก็คือเขาอธิบายบอกว่าถ้าสมมติคุณมีตัวค่า proof of work reduction เยอะเนี่ย เขาจะใช้ตัว resource เนี่ยของ wax wallet เนี่ยมันน้อยลงนะครับ resource ตรงเนี้ยหมายความว่าตัว CPU หรือ RAM ของคุณเนี่ยมันจะเต็มช้า ก็คือยิ่งมีตัว P ซ้ายล่างเยอะๆนะครับ คุณจะกดได้เยอะกว่านะครับ โดยที่คุณจะไม่ต้องไป stake ตัว CPU นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าค่านี้ไม่ต้องสนใจมากก็ได้นะครับ คือถ้าตรง CPU มันเต็ม คุณก็ไป stake เอาก็ได้1 WAX มันก็แทบจะได้เยอะแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ผมมองว่าไม่ต้องดูเยอะนะครับ แล้วก็อีกค่าหนึ่งที่ต้องดูก็คือ charge time นะครับ multiply คือยิ่งมี charge time multiply เยอะคุณต้องใช้เวลาขุดนานนะครับ วิธีการคำนวณระยะเวลาการขุดนะครับ เอา charge time ของทุกตัวมารวมกันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปคูณ multiply นะอ้อมีอีกเรื่องหนึ่งคือบางคนก็ตอนนี้ช่วงนี้ต้องพูดตามตรงเนี่ยคือถัดจากคลิปเดิมเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว TLM เนี่ยมันราคาตกลงนะครับ คือตอนแรกเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 20 บาทต่อ1 TLM แต่ตอนนี้มันจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 12 บาทนะครับ ซึ่ง 12 บาทมันถามว่ามันจะขึ้นมากกว่านี้ไหม ผมคิดว่าราคา TLM เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 10 บาทถึง 20 บาท จะอยู่ในช่วงนี้แหละ แล้วก็ถ้าสมมุติในส่วนของตัว Thunderdome หรือส่วนของตีกันเนี่ยมันออกมานะครับ คือผมไปอ่านกติกาคร่าวๆแล้วอะในส่วนของ Thunderdome เนี่ยคือเขาจะต้องเอา TLM เนี่ยมาวางเดิมพันกันด้วย จากนั้นก็จะมีการเผา TLM นะครับจำนวนเยอะมากพอสมควรเหมือนกันในการเข้า Thunderdome เนี่ยพูดง่ายๆคือเหมือนกับว่าเราใส่ prize pool ลงไปในกองกลางใช่ไหม คนที่ชนะเนี่ยก็จะได้ส่วนแบ่งไป ซึ่งส่วนแบ่งไปมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เขาจะทำการ burn การเผาเงินเนี่ยมันก็คือการทำให้จำนวนเงินเนี่ยมันในระบบลดลง พอจำนวนเงินในระบบลดลงเนี่ยค่ามันก็จะสูงขึ้น พูดง่ายๆคือ supply น้อยลง demand ก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเอง ก็ตรงนี้ถ้า Thunderdome มาเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ราคามันกระเตื้องขึ้นหรือสูงขึ้นกว่าเดิม เพราะตอนนี้มันมีวาฬนะครับ หรือว่าคนที่แบบว่าลงทุนเยอะๆ หรือว่าอยากจะเป็นเจ้าในเกมนี้นะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ land การเป็นเจ้าของ land นะครับ คือตรงนี้ไปสืบหาข้อมูลมานะครับ คือในแต่ละ land เนี่ยมันจะมีเจ้าของอยู่นะครับ เจ้าของคือ เราก็จะเห็นเนี่ยเจ้าของ land owned by อะไรเนี่ยตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งเจ้าของเนี่ยถ้าสมมุติคุณเป็นเจ้าของ land เนี่ยคุณจะได้คอมมิชชั่นทุกครั้งที่มีคนขุดนะครับ ตอนนี้มีคนไทยนะครับเป็นเจ้าของ land นะครับ อยู่ที่ดาวเนรีผมจำไม่ได้นะครับ คุณสามารถเข้าไปดูในกลุ่มได้นะ ก็จะมีคนแบบโปรโมท ซึ่งตอนนี้มันจะมีวิธีการทำเงินอีกแบบหนึ่งก็คือคุณไปซื้อเป็นเจ้าของ land ซึ่งการ์ด land หนึ่งใบเนี่ย ตอนนี้ที่ผมเห็นนะคือราคาอยู่ที่ประมาณ 240,000 แต่ว่าคุณได้คอมมิชชั่นนะครับจากการขุดเนี่ยคือเซตแค่ 5%เนี่ยคุณได้วันละประมาณ 300 TLM นะครับ ตรงนี้ก็สำหรับสายลงทุนนะคุณก็สามารถไป ซื้อพื้นที่เป็นเจ้าของพื้นที่ได้นะครับ แล้วก็ได้เงิน regenerate จากการเป็นเจ้าของที่นะโดยไม่ต้องขุดเอง ตรงนี้ก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ ชั่งใจกันดูนะครับ แต่ว่ามีคนไทยที่เป็นเจ้าของนะครับ ซึ่งการ์ด land เนี่ยเท่าที่ผมทราบมาคือไม่ได้จากการขุดนะ คือต้องซื้ออย่างเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้สำหรับสายลงทุนก็สามารถไปจับจองพื้นที่กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามในคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าถูกใจคลิปผมนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel ให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะมีคอนเทนต์ดีๆอย่างเงี้ยมาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ได้มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ